สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยพาชมดอกไม้สวยๆนะคะในบ้านนะคะ นี่เขาออกดอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดดอกไม้ ที่ เลี้ยงเอาไว้นะคะ ได้ของขวัญมาตอนวันแม่ปีก่อนนู้น ใบเขาก็จะงามอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ ออกดอกอีกแล้วดอกสวยมาก ให้ชมความสวยงาม โอ้สวยจริงๆนะคะ ชอบมากๆเลย อันนี้คือของขวัญที่น้องมะลิซื้อให้นะคะ ในวันแม่ของเบลเยียมนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ก็เลี้ยงเขาไว้ เลี้ยงเอาไว้อย่างเงี้ย ใบเขาก็จะงามๆ แล้วตอนนี้ก็ออกดอกอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ นะอย่างที่ดอกไม้เห็นนี้นะคะ ที่เห็นนี้ก็ เลี้ยงเอาไว้ง่ายๆ บ้านเราเรียกดอกอะไรนะ ดอกใช่กุหลาบหินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เป็นดอกไม้สีขาวนะคะ อาจจะไม่ใช่ดอกมะลิ นะคะ แต่อันนี้น้องมะลิเขาก็ซื้อให้เป็นของขวัญ วันแม่ที่เบลเยียมนี้นะคะ วันแม่เบลเยียมเมื่อปีที่แล้ว กระถางนี้ก็เป็นกระถางอ้อยเปลี่ยนกระถางนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ได้ของขวัญจากเมื่อปีใหม่จากปู่กับย่ามานะคะ ดอกไม้ที่ปู่กับย่าให้ก็เป็นช่อๆนะคะ ก็เลี้ยงได้ไม่นาน <laughs> ก็เอากระถางมาใส่ดอกไม้ของมะลินะคะ เขาก็จะ ออกบานๆสวยดีนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้อย่างนี้ เลี้ยงก็มีเวลาดูก็ดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ 2 ปี 3 ปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยเลย ก็ไม่ได้ห่างบ้านไปไหนไกลก็ 2-3 วันเท่านั้นเองนะคะ ชีวิตก็อย่างนี้ แต่ถ้าไปเมืองไทย ไปทุกปีก็จะเป็น 3 อาทิตย์กลับมาทีหนึ่งไม่ได้ให้ใครมาดูแลนะคะ ไม่ทำให้ใครวุ่นวาย <laughs> อ้อยก็เลี้ยงตามภาษาที่เลี้ยงได้อยู่รอดก็เลี้ยงต่อไปตายก็ทิ้ง <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ นี่ก็คือชีวิตที่อยู่กันแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ แม่หม้ายเลี้ยงเดี่ยวอยู่คนเดียวนะคะ ก็ชีวิตก็เติมความสุขให้กับตัวเองให้กับลูกนะคะ ช่วง 2-3 วันนี้ลูกไม่อยู่นะคะ เขาไปทัศนศึกษากับโรงเรียนนะคะ เมื่อกี้นี้ปู่กับย่าก็โทรมาถามว่าได้ข่าวลูกบ้างไหม อ้อยก็บอกว่าไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกนะ ให้เขาสนุกสนาน เมื่อวานก่อนเขาจะเข้านอนเขาก็แอบส่งข้อความกับรูปมาให้ดูว่ามาม่านอนหลับฝันดีนะ ฉันจะนอนแล้วเหนื่อยมาก สนุกสุดๆนะคะ ก็ปล่อยเขานะคะ สงสารครูมากเลยนะคะ ที่ต้องไปอยู่กับเด็กนักเรียนทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่อยู่กัน 3 วัน วันพุธพฤหัสศุกร์ 3 วันเต็มๆนะคะ 3 วัน 2 คืน ซึ่ง ที่มาริไปก็จะเป็นสถานที่สำหรับเหมือนกับลูกเสือเนตรนารี แต่ว่าไปนอนโรงแรมนะคะ มีอาหารเช้าให้อาหารเย็นให้ กลางวันก็กินเป็นขนมปังนะคะ 180 ยูโร อ้อยคิดว่าสำหรับตัวอ้อยเอง โอเคมันอาจจะมาก แต่ว่าตัวอ้อยเอง อ้อยบอกว่า อ้อยคิดว่ามันคุ้ม ลูกได้ไปเที่ยว ได้ไปทัศนศึกษา ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเด็กคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ มีได้นอนโรงแรมนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรไปมากมายนะคะ ปีก่อนๆตอนเขาเล็กๆ ถ้าไปนอนแคมป์ ลูกเสือต้องเอาเตียงไปด้วย เอาที่นอนไปด้วยนะคะ อันนี้แค่ยกเอาเสื้อผ้ากระเป๋าไป อาหารเช้าก็มีให้กินนะคะ เพียงแต่ว่ากฎของโรงเรียนอย่าเอาของมีค่าไป เท่านั้นเองเขาไม่รับผิดชอบเรื่องการหาย แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยของลูกนะคะ โรงเรียนเขาก็มีระบบที่เข้มงวดมากๆ อ้อยก็ให้มาริเอาบัตร ประกันสังคม บัตรสุขภาพนะคะ ใบซิกากัส แล้วก็ทุกๆอย่างมีข้อมูลให้ไปหมดแล้วนะคะ ถ้าลูกเกิดอันตรายหรือว่าไปเกิดอะไรขึ้นในสถานที่นั้นครูก็สามารถส่งหาหมอหาเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ทุกอย่างก็ ระบบเขาดีมากๆนะคะ อ้อยก็เซ็นรับรอง ยอมรับให้ลูกไป ถ้าเกิดอะไรขึ้นโรงเรียน แล้วก็ตัวอ้อยเองก็ต้องรับผิดชอบกันเอาเองนะคะ ชีวิตอ่ะมันก็มีทั้งทุกข์สุขและทุกข์นะคะ จะมากักลูกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยไม่ให้ไปดูโลกภายนอกเลย อ้อยก็คิดว่าไม่น่าจะเพราะชีวิตของเด็ก ชีวิตของวัยเด็กเป็นวัยที่สดใส เป็นวัยที่ต้องเรียนรู้ รู้ผิดรู้ถูก รู้ขาวรู้ดำ ต้องรู้จักเจ็บก่อน มันถึงจะจำแล้วก็ถึงจะมีประสบการณ์จริงไหมคะ แต่ก่อนนี้อ้อยก็ลองมาสารพัดอย่างขนาดพ่อแม่ห้ามลุงป้าห้าม ก็ยังจะรั้นทำยังจะรั้นลอง แต่ก็รู้ว่าทำไมเขาถึงห้าม ทำไมเขาถึงไม่ยอมให้เราทำ พอเราเจ็บแล้วเราถึงได้รู้จริงไหมคะ อันนี้ก็คือวิธีเลี้ยงลูกแบบป่าๆของอ้อยนะคะ จะปล่อยให้เขาลองให้เขาล้มของเขาก่อนนะคะ แล้วเวลานั้นเราก็ค่อยๆสอนกันไป อะไรที่เป็น สิ่งที่เราไม่สามารถให้ได้จากตัวเราเองลูกก็ต้องไปเรียนรู้จากภายนอกจากคนอื่นก็ยังดีที่ระบบการดูแลเด็กที่นี่เขาเข้มงวดแล้วก็ดีมากๆตรงนี้เลยนะคะที่อ้อยชอบแล้วก็ยืนหยัดปักฐานหลักตัวเองตรงนี้เอาไว้ยังไงก็ต้องสู้เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้ได้อยู่ในสังคมที่ดีๆได้ไปเรียนรู้ในสิ่งที่ดีๆเพราะเรามีระบบดีๆที่นี่นะคะแล้วโอเคบางครั้งทุกอย่างมันต้องแลกมาด้วยเงินทั้งนั้นนะคะคลิปนี้ก็อยากจะอวดแล้วก็อยากจะคุยถึงลูกสาวที่ไปด้วยคิดถึงนะคะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเหงาไม่ค่อยได้อยู่คนเดียวไม่มีเสียงมารบกวนสมอง <laughs> แต่ก็โอเคนะคะเดี๋ยวก็จะชินนะคะเพราะว่าอ้อยกับน้องมะลิอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ถ้าคนหนึ่งหายไปมันก็จะรู้สึกเหงาเหงานะคะยังไงคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะมีความสุขกันมากๆตอนนี้อากาศทางยุโรปเริ่มดีแล้วนะคะเริ่มมีแดดแล้วผู้คนก็เริ่มเมื่อวานนี้เขาก็เริ่มที่ละสินค้าที่ร้านนะคะที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็พวกน้ำพวกลิโมนาดน้ำแข็งนะคะแล้วก็ถ่านนะคะถ่านนี่ขายเอามากี่กองกี่ลังหมดเลยเมื่อวานนี้นะคะหมดทุกอย่างเพราะว่าแดดดีคนก็เริ่มกินบาร์บีคิวนะคะพวกเนื้อพวกไส้กรอกบาร์บีคิวย่างนะคะสาเต๊ะอะไรพวกนี้ขายดีมากๆเลยนะคะขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขกันมากๆทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆบอกอ้อยมาว่าชีวิตนี้นะคะมีหลายท่านมากที่เขียนเป็นตัวอักษรเป็นกำลังใจส่งมาให้อ้อยบอกว่าอย่าท้อนะคะแล้วก็ชีวิตนี้ทำให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดนะคะ อันนี้จริงๆนะคะอ้อยก็เอามาเก็บเป็น แนวคิดเตือนใจให้กับตัวเองดำเนินชีวิตให้กับตัวเองนะคะเป็นแนวคิดที่บอกว่าคนเราถ้าอยู่คนเดียวมันจะมองโลก ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ความคิดมันก็จะตันอยู่แค่ความคิดของเราพอได้อ่านแล้วก็ได้เรียนรู้หรือได้ชมคลิปของเพื่อนๆได้อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆกำลังใจที่เพื่อนๆให้มามันก็ทำให้เรา มองโลกในแง่อีกแง่หนึ่งที่เราไม่คิดที่จะมองนะคะ อย่างคำพูดหลายๆคำที่เป็นคำเตือนสติเตือนใจบอกให้รู้ว่าชีวิตเราคนเราอยู่แค่วันนี้อยู่แค่ปัจจุบันอดีตผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะปัจจุบันทำให้ดีที่สุดพรุ่งนี้คาดหวังได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีพรุ่งนี้ไหมเพราะฉะนั้นอยู่เพื่อวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมีความสุขที่สุดเพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ไม่เสียดายว่าเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ทำแล้วก็อีกหนึ่งคำที่เพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะคะเขียนมาบอกว่า ทำชาตินี้ให้ดีที่สุด จริงไหมเกิดมาชาตินี้แล้วทำชาตินี้ให้ดีที่สุดมันก็คล้ายๆกันกับทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะวันนี้เราอยู่เพื่อวันนี้จริงไหมคะ <laughs> อาจจะวกไปวนมานะคะเพื่อนๆค่ะยังไงขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ